ขอบคุณนะ
อธิบายมาซะว่าทำไมเธอสองคนถึงมาอยู่ที่สวนของฉันในเวลานี้
ฉันแค่เดินผ่านมาเท่านั้น
ฉันก็คิดถึงนายไง ก็ดี
ดีงั้นเหรอ เขาปล่อยให้มันผ่านไปเฉยเลย
เอ้ยนี่ทำไมพี่ใจร้ายจังไม่ถึงเทถ้วยชาให้ผู้หญิงคนนี้ใหญ่จังอะแล้วของฉันล่ะทำเองสิถ้านายอยากดื่มชา นอกจากนี้การที่นายเรียกผู้หญิงที่เพิ่งรู้จักว่าผู้หญิงคนนี้มันแปลกๆนะอืมโอ้ ครั้งที่แล้วที่พี่ถามฉันว่าทำยังไงถึงได้รับความนิยมเพราะผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม ยังอยากดื่มชาอยู่หรือเปล่า
พวกเขากำลังพูดเรื่องอะไรน่ะ
ขอคุกกี้ของคุณป้าด้วยนะครับ หยุดทำเหมือนว่าฉันเป็นบริกรสักทีเว้ย ฮ่าฮ่าขอบคุณครับลูกพี่ลูกน้องของผม
ลูกพี่ลูกน้องกันเหรอ
ใช่พ่อของเขาและแม่ของฉันเป็นพี่น้องกันน่ะไม่น่าแปลกใจเหรอเราแตกต่างกันมากเลยนะ
เอิมคงงั้นนะ เนื่องจากพวกเขาเป็นญาติกัน บางทีเขาอาจรู้ความลับของชิวู
อย่าบอกเขานะสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้น่ะ
ฉันไม่สามารถบอกเขาได้อยู่แล้ว ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันก็ตาม
ทุกคนมีความลับของตัวเองได้โปรดฝากด้วยนะ
ฉันเข้าใจ
ขอบคุณนะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องนั้นมันก็น่าประหลาดใจอยู่นะว่าเขาจะให้พนักงานเข้ามาได้ เธอคิดยังไงกับเขาล่ะ
ฮะ นี่เป็นการคัดกรองพนักงานอย่างกระทันหันหรือเปล่านะ ฉันคิดว่าฉันเคยผ่านเรื่องนี้มาก่อน ชิวูน่ะเป็นเพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยมเลย เขาขยันขันแข็งต่อหน้าที่ของเขา และยินดีต้อนรับพนักงานใหม่
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันไม่ได้เป็นเจ้านายด้วยซ้ำอย่าพูดเรื่องไร้สาระแบบนั้นสิด้วยใบหน้าเคร่งเครียดแบบนั้นน่ะผ่อนคลายขึ้นเถอะ
อ่ะโอเค
ฮ่าฮ่าเธอตลกมากเลย
เออ มันตลกจริงๆเหรอ เขาเป็นคนหนึ่งที่ชุบชีวิตดอกไม้ที่คนจะเป็นมากกว่าคุณ ยังไงก็ช่างฉันไม่ได้พูดเรื่องไร้สาระ คิดว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ
โอ้
ฉันเห็นว่าเขาทุ่มเทกับดอกไม้พวกนี้เสมอ ฉันมั่นใจว่าคนประเภทนี้มีความอ่อนโยนอยู่ในตัว
นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันได้ยินคนอธิบายเขาแบบนั้น เธอไม่กลัวเขาเหรอ
แม้ว่าบางครั้งเขาจะอคติกับฉัน แต่เขาก็ไม่น่ากลัวเลย มันเหมือนกับว่าฉันต้องการที่จะรู้จักเขามากกว่านี้ อาฉันหมายความว่าการใกล้ชิดน่ะจะช่วยให้ความสัมพันธ์ในงานของเราดีขึ้น ฉันทำสิ่งนี้เพื่องานของฉันนะ
อ่าฉันเข้าใจฉันเข้าใจมัน ฉันได้ถามสิ่งที่ฉันต้องการถามแล้วถ้าเป็นอย่างนั้นมีทางไหนจะดีไปกว่าการถามเขาด้วยตัวเอง หายากนะที่จะพบผู้ชายแบบเขาดังนั้นเธอควรซื่อสัตย์มากกว่านี้เขาเป็นคนที่น่าเชื่อถือดังนั้นอย่าพลาดโอกาสของเธอเพียงเพราะเธอรู้สึกถูกรางวัล
แม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจ แต่นายทำคะแนนได้ดี ขอบคุณนะ
ไม่มีปัญหา แต่เนื่องจากก่อนหน้านี้ของเราเธอยังรู้จักฉันได้มากกว่านี้นะฉันค่อนข้างเป็นคนเปิดเผยมากทีเดียว ฉันจำขึ้นมาได้ทันทีว่าไปข้ามโรงเรียนกวดวิชาอีกแล้วเหรอระวังไว้ให้ดีไม่งั้นฉันจะบอกพ่อนายเอง อย่าเชียวนะฉันจะกลับไปเดี๋ยวนี้ละดื่มชาก่อนอย่าให้เสียของ
งั้นฉันกลับก่อนนะขอโทษสำหรับการรบกวนนายฉันขอโทษเฟิงสินฉันไม่มีความกล้าที่จะถามเขา
ใส่แล้วฉันจะไปส่ง
อะไรนะ โอเค ช่างน่าอึดอัดฉันควรจะพูดอะไรสักอย่าง
มีทางไหนจะดีไปกว่าการถามเขาด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้
เอ๊ะ
ก่อนหน้านี้เธอเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับดอกไม้แล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
ฮะ
ค่ะขอขอโทษนะก่อนที่นายจะโกรธโปรดให้ฉันได้อธิบายเมื่อฉันเห็นดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาในบ่ายวันนี้ฉันสับสนมากแต่ฉันก็เอาแต่คิดถึงมันฉันไม่เข้าใจดังนั้นฉันต้องออกไปข้างนอกเพื่อรับอากาศบริสุทธิ์ให้สมองโล่งแต่ฉันก็ไม่คิดว่าข้างนอกจะอากาศร้อนมากฉันเลยซื้อโซดาพีชกระป๋องมาดื่มและตอนที่ฉันดื่มอยู่นั้นฉันก็เจอทางเล็กๆที่ไปยังสวนหลังบ้านใกล้ๆและเดินไปที่ประตูอย่างหุนหันพลันแล่นเมื่อได้ยินเสียงจากลานบ้าน ฉันแค่อยากรู้จริงๆฉันไม่คิดว่าฉันเห็นแต่แต่ว่าได้โปรดอย่าห่วงเลย ฉันสาบานว่าฉันจะไม่บอกใครเด็ดขาด
<laughs> ฉันเชื่อนะว่าเธอจะไม่บอกใคร ฉันได้ยินสิ่งที่เธอพูดในร้าน
เออ ดีล่ะถ้าอย่างนั้น ก่อนหน้านี้นายเสกชู่ๆได้ยังไงน่ะ
แม่ของฉันแตกต่างจากคนส่วนใหญ่เล็กน้อย ง่ายๆก็คือเธอสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของดอกไม้และทำให้พวกเขามีชีวิตชีวามากขึ้น
ฉันเข้าใจแล้ว Flower Angel ไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอสวยมาก
เออฉันเดาแล้วว่าเธอจะพูดแบบนั้น
นายก็เป็นนางฟ้าดอกไม้
อย่าเรียกอะไรแบบนั้นสิ
ทำไมล่ะมันน่ารักออกนะ
มันค่อนข้างน่าอาย แต่ความสามารถของฉันไม่แข็งแกร่งเท่าเธอพ่อของฉันเป็นคนทำงานธรรมดาและฉันได้รับพลังจากเธอเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ฉันทำได้แค่นี้ ทำให้ดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาบานในช่วงเวลาสั้นๆ
นั่นเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อยู่แล้ว งั้นครอบครัวที่เหลือของนายรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
เธอหมายถึงฝั่งซินใช่ไหม ใช่ เขารู้อยู่แล้ว แต่เขาเป็นข้อยกเว้น คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แม่ของฉันไม่ต้องการนำปัญหามาให้
นี่มันไม่ใช่ปัญหาเลยนะ เพราะพวกคุณดอกไม้ที่นี่จึงสดใสและอบอุ่นกว่าสัญชาตญาณของฉันบอกว่าใช่
นั่นเป็นเพราะแม่ของฉัน ดอกไม้จะเบ่งบานภายใต้การดูแลและพลังของเธอ
เจ้าของร้านสุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวช่อดอกไม้ที่กลายเป็นแบบนั้น
มันเป็นผลข้างเคียงของพลัง เวลาที่ดอกไม้จากร้านยังคงเบ่งบาน ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของลูกค้าที่มีต่อบุคคลที่พวกเขาจะมอบดอกไม้ให้ หากความรู้สึกของพวกเขายังคงเหมือนเดิม ดอกไม้ก็จะเบ่งบานเป็นเวลานาน แต่ถ้าความรู้สึกของพวกเขาเปลี่ยนไป ดอกไม้ก็จะเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็ว
นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วแม้แต่คุณเองก็ไม่สามารถหยุดพวกเขาจากความตายเราไม่สามารถช่วยได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
สิ่งที่เราทำได้คือดูแลพวกเขาให้ดี เพื่อให้พวกเขาออกดอกนานขึ้น เพื่อมอบความสุขให้กับผู้ที่ได้รับ แม่ของฉันบอกว่านี่คือจุดประสงค์ของร้าน ดอกไม้ของเรา
ฉันเชื่อว่าเมื่อผู้คนได้รับดอกไม้จากที่นี่ พวกเขารู้สึกรักและมีความสุข รวมถึงฉันด้วย ขอบคุณนะ สำหรับแบ่งปันความลับของคุณให้ฉัน